My List ใช้งานอย่างไร ทำอะไรได้บ้าง มาดูกัน 1. มาเริ่มสมัครใช้งาน My List กันเลย เข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ www.amway.co.th เลือกเมนู My List ยอมรับเงื่อนไขการแชร์สินค้าผ่านโซเชียลมีเดีย กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน สร้าง My List สำเร็จ 2. เพิ่มรายการสำหรับใส่สินค้า กดเพิ่ม list ที่ต้องการ เลือกธีมสีที่จะแสดง พร้อมตั้งชื่อรายการ และใส่คำแนะนำสินค้า 3. การเพิ่มสินค้าในรายการที่ต้องการแชร์ กดเพิ่มสินค้าลงใน My List ของคุณ ค้นหาสินค้า เพิ่มสินค้าลงในรายการที่ต้องการแชร์ หรือเพิ่มสินค้าใส่ในรายการจากหน้าสินค้าได้เลย กดที่ไอคอน My List เพิ่มสินค้าลงในรายการที่ต้องการแชร์ 4. การแชร์รายการสินค้า เลือก list ที่ต้องการแชร์ กดแชร์ เลือกช่องทางหรือกด Copy ลิงก์ที่ต้องการ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถต่อยอดโอกาสทางธุรกิจได้ง่ายๆ ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มได้แล้ว